ภายในงานท่านประธานสงฆ์นะครับนำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นนำทุกท่านปฏิบัติธรรมในช่วงภาคเช้า หลังจากนั้นผู้มีบุญร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีล 5ครับ และพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรสุภาพรเนื้อไม้ดี ส่วนพิธีถวายกองบุญ Zoom เพื่อการเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรรัชนี เอริเกนส์ ทางด้านกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โอ๊กแลนด์นะครับ ได้นำกล่าวคำถวายในกองบุญพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะท่านประธานและสาธุชนได้ร่วมกันถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์และรับฟังปกิณกธรรมจากพระมหามานพ ทีปวังโสในหัวข้อพระโพธิสัตว์ ซึ่งสรุปธรรมะได้ดังนี้ครับ หนึ่งในหัวข้อจากการศึกษาเรื่องราวการสร้างบารมีชาติแรกของพระโพธิสัตว์ ท่านมีคุณสมบัติ ท่านมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับโลกและชีวิตตามความเป็นจริง เกิดจากการไตร่ตรองเหตุผลอย่างเป็นระบบ เกิดจากนิสัยไม่จับผิดใครของท่าน จากนั้นผู้มีบุญนะครับได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติเบิกบานในบุญของยอดกัลยาณมิตรที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาทุกท่าน อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ